เคนะครับ สวัสดีครับผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ get key และสอนวิธีการซื้อสคริปต์นะครับผมของค่าย Project Spectrum นะครับ ซึ่งเป็นสคริปต์ของผมเองนะทุกคนนะครับ คุณสามารถใช้งานแบบฟรีได้ แล้วก็คุณสามารถซื้อได้แบบไม่ต้อง get key อะไรแบบนี้นะครับผมโอเคนะ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการไปเอาสคริปต์มาก่อนนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลย หรือใครที่อยู่ใน Discord ของผมแล้ว ก็สามารถกด Copy ได้เลยนะครับเป็นอยู่นะ มันจะอยู่ตรงช่อง Free Script นะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ Verify ก็ Verify ด้วยนะ ง่ายๆ แค่กดตรงนี้นะครับ Emoji แค่กดตัวเดียวเองเลยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ฝากเข้า Discord ด้วยนะทุกคน เพราะว่าขาดอีกแค่ สามร้อยเอ้สองร้อย คนเนี่ยก็จะครบ หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมแจกคีย์ห้ารางวัลนะครับผม เป็นคีย์ถาวรที่ไม่ต้องนั่ง get key วันต่อวันอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งง่ายมากๆนะทุกคน โอเคนะครับ รองรับทุกตัวรันนะครับ โดยเฉพาะตัวรันมือถือเนี่ยแนะนำก็รองรับทุกตัวรันแหละครับ แนะนำเป็น เดลต้าอาเซอุสแล้วก็โคเด็กนะครับผม ส่วนตัวรันคอมเนี่ยแนะนำเป็น wave สแนปแซดและนิฮอนนะครับ ส่วนตัวรันฟรีเนี่ย เช่นตัวรันโซลาร่ากับตัวรันซีโน่เนี่ยสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะรันสคริปต์ไปเลยนะครับผม หลังจากรันสคริปต์เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นหน้า get key แบบนี้นะครับผมนี่คือปัญหาที่หลายคนเนี่ยทำไม่เป็นนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทำการกด get key แบบนี้นะครับ จากนั้นเข้าไปใน Google Chrome หรือ Safari หรืออะไรก็ได้ของคุณนะครับ ที่คุณเนี่ยใช้เป็นเบราว์เซอร์ของคุณนะครับ จากนั้นนะครับกด verify you are human นะครับ จากนั้นนะครับผมให้ทำการรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มัน verify ให้เสร็จก่อน มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ checkpoint one of one นะครับ ซึ่งมันแค่หนึ่ง step เองนะ น้อยมากๆเลยครับผม ให้เราทำการ complete สาม อย่างนี้นะครับ อันดับแรก subscribe แล้วก็ turn on notify กดไปนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนเอ่อเป็นเจ้าของช่องนะ ก็เลยแบบว่าไม่ต้อง subscribe ครับ แต่สำหรับคนที่เอ่อยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยต้องกดติดตามด้วยนะ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนโหลดตัวรันบนคอมที่เป็นตัวรันฟรีในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากกดติดตามและกดกระดิ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็รอ ห้า วินะครับ นับไปเลย หนึ่ง สอง นี่ไง คือคือรวมจากที่กดเมื่อกี้ หลังจากที่ผมกดติดตามก็นับเวลาไปเลยเนาะ เออ นะครับ ซึ่งไม่ต้องนับก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยกด like and comment
เห็นดาว
ครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้แล้ว กด join Discord สำหรับคนที่อยู่ใน Discord อยู่แล้วไม่เป็นไรครับผม แค่ทำการเข้ามาใน Discord แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็ประมาณ ห้า วิแล้วตอนนี้ก็กดกลับไป จากนั้นกด am not a robot กดไปแบบนี้ให้มันขึ้นติ๊กถูก ถ้ายังไม่ติ๊กถูก ก็อาจจะมีบั๊ก อาจจะเขียนว่า token mismatch อันนั้นไม่ใช่ปัญหาของเอ่อตัว get key แต่เป็นปัญหาของการที่คุณเนี่ยไม่ทันได้กด recaptcha นะครับจากนั้นกด continue ไปเลย มันจะขึ้นมาหน้าลิงก์ซื้อแบบนี้นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะทุกคนทำการกด get website นะครับ กด get website จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกด skip แบบนี้นะครับ จากนั้นรอสิบวิสำหรับคนที่มันขึ้นว่ารอหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับก็เกิดจากการที่คุณเนี่ยเคยเข้ามาทำอะไรบางอย่างแล้วเช่นอาหารคีย์ตัวรันอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะติด cooldown หนึ่งชั่วโมงนะครับผม จากนั้นกด get website ไปเลยนะครับ หลังจากกด get website เสร็จนะครับ ก็จะได้คีย์แบบนี้แล้วนะครับ กด copy เลยนะครับผม จากนั้นมันจะขึ้นว่าสีเขียวแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเข้าไปใน Roblox นะครับของคุณ แล้วก็ทำการเออสำหรับในมือถือมันอาจจะหลุดนะครับ ก็ทำการเข้าใหม่แล้วก็รันสคริปต์ใหม่ แล้วก็เอาคีย์ที่เราได้มาเนี่ยวาง enter นะครับ พอ enter เสร็จหรือว่าทำการมันจะมีรูปมันจะมีลูกศรคล้ายๆแบบเอ่อ enter อะในมือถืออยู่นะ แล้วจากนั้นเราทำการกดเช็คคีย์หนึ่งรอบนะครับ ย้ำว่าหนึ่งรอบนะทุกคนไม่ต้องหลายรอบนะครับหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ ถ้าหลายรอบอาจจะบั๊กนะครับ เห็นไหมก็ขึ้นมาแล้ว แต่สำหรับคนที่ get key เออสำหรับคนที่เช็คคีย์แล้วไม่ขึ้น กดรัวๆไปเลยก็ได้ครับ สี่ถึงห้า ครั้ง ห้ามห้ามเยอะกว่านี้นะ ถ้าเยอะกว่านี้ก็รีจอยเถอะครับ บางทีอาจจะมีอาการแหลก มีการค้างอะไรแบบนี้ด้วยนะนะครับ หลังจากเอ่ออันนี้เสร็จแล้วนะครับเมื่อจะขึ้น ยู ไอ มานะครับ แล้วก็ไอหน้าต่างเช็คคีย์จะหายไป แต่สำหรับคนที่หน้าต่างเช็คคีย์ไม่หายไป อันนี้เกิดจากตัวรันของคุณนะครับ เพราะว่าตามหลักเนี่ยมันหายไปแน่นอนอยู่แล้วนะทุกคน จากนั้นเราจะได้สคริปต์มาแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมใช้งานให้ดูนะครับ ขออนุญาตปรับเล็กน้อยนะครับผม โอเค ครับ มาตกตรงไหนดี ตกตรงนี้แล้วกันนะทุกคน เอ๊ะผมว่าผมปิดกระทงไม่ใช่เหรอ อ่ะ มาตกตรงนี้กันดีกว่านะครับ ตกให้ดูนะครับว่าใช้งานได้จริง ใครไปนอนอยู่ตรงนั้นวะน่ะ นะครับ วิธีการใช้งานซีผมง่ายมากๆครับผม กด Save Protection ก่อน Teleport แล้วก็ Better Check Instant Mode แล้วก็ Auto Farm Fish แบบนี้นะครับ ก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้แบบยาวๆแล้วทุกคน สำหรับคนที่ปิดหน้าต่าง ยู ไอ ไม่เป็นนะครับ บนคอมเนี่ยกด Control ทางขวามือ สำหรับบนมือถือก็สามารถกดปุ่มตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งสามารถกดได้ทั้งบนคอมและมือถือนะครับผม ยู ไอ นะครับ ถ้ามันใหญ่ไปหรือเล็กไปเนี่ยนะครับ สามารถปรับได้แบบนี้นะครับ เลยนะ เลยนะครับ ซึ่งผมว่าที่ผมปรับมาให้เนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับผม ฟังก์ชันเนี่ยมีทุกมีหลายฟังก์ชันเลยนะ แล้วก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็รอกันได้เลยนะทุกคน ใช้งานได้ปกติเลยนะ เดี๋ยวใช้ให้ดูใช้อะไรเดี๋ยว ไปโหมดอ่ะ ไปสกรีนอะไรแบบนี้เทเลเช็คอะไรก็ได้ปกติครับ หรือคุณจะขายปลานะ เดี๋ยวขายปลาให้ดูดีกว่านะครับ ขายปลาในมือนะครับ เฮ้ย อันนี้มันโทเทม อันนี้ผมจะขายปลาตัวนี้นะครับ อ่า sell fish in hand นะครับ ก็จะวับมาขายให้คุณแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ใครที่จะขายปลาทั้งหมดก็กด sell all แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหม นี่เห็นไหมมันก็ขายปลาทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็รอรับตังค์แบบชิวๆเลยนะครับ เออ อ่ะ ต่อไปนะครับสำหรับวิธีการซื้อคีย์นะครับ ง่ายมากๆครับผม ให้ทำการเข้ามาที่เว็บไซต์ Project Spectrum หรือ spectrum dot lazy dot xyz ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ให้เราทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ใส่ชื่อ พิน รหัสนะครับ แล้วก็รหัสซ้ำอีกรอบหนึ่ง จากนั้นนะครับทำการล็อกอินนะครับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะ จากนั้นนะครับทำการเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับจะขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ด้วยการซื้อคีย์นะครับ เข้าไปที่ สินค้าทั่วไป ไปที่ normal script นะครับ จะมี สาม อย่างนี้ จะเป็นคีย์ถาวร คีย์เจ็ดวัน และคีย์สามสิบวันครับผม โอเคนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าไอคีย์เนี่ยนะครับ หลังจากคุณซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับผม ก็คือคุณเอาไปคุณต้องเอาไปรีคุณต้องเอาไป redeem ใน Discord ผมนะ ซึ่งสามารถ redeem ได้ตรงนี้เลยครับ แล้วก็สามารถ กด get script ได้ตรงนี้ แต่ว่าบอกก่อนเลยว่ารองรับตัวรันเนี่ย ตัวรันในมือถือทุกตัวรัน แต่ไม่รองรับโซลาร่ากับซีโน่หรือตัวรันฟรีที่มันกากๆของบนคอมนะ แต่บนมือถือได้ทุกตัวรันแน่นอน นะครับสำหรับคนที่ สำหรับคนที่ใช้ตัวรันแบบนั้นเนี่ยนะครับผมก็มีวิธีการง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มสินค้ามานะครับ เป็นสินค้าสำหรับ สำหรับแบบจำจำหน้าต่าง ยู ไอ ตอนแรกได้ไหมที่คุณต้องไป get key อ่ะ ผมเนี่ยจะทำการขายคีย์แบบนั้น แต่เป็นคีย์ที่คุณคุณไม่ต้องมา redeem ในนี้ คุณสามารถเอาไปใส่ในนั้นได้เลย แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้ตัวรันอื่นที่ไม่ที่ไม่ใช่ตัวรันโซลาร่ากับซีโน่เนี่ย ก็ยังคงแนะนำเป็นเอ่อตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนซื้อแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไอ้นั้นอ่ะ เดี๋ยวไอ้ไอ้อันนั้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะ coming soon อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ผมจะสร้างเป็นหมวดหมู่แยกนะครับผม สร้างเป็นหมวดหมู่แยก หรืออาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยนะทุกคนสำหรับการซื้อคีย์แบบนี้นะครับ กดเติมเงินนะครับ แล้วก็เลือกมันมีหลายอย่างซองอังเปาแต่ซองอังเปาเนี่ยเสียค่าธรรมเนียม สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนียมธนาคารนี่ไม่เสียค่าธรรมเนียม ส่วนโค้ด voucher เนี่ย เอ่อ อันนี้เป็นโค้ดที่ custom แล้วก็มีมีโอกาสที่ผมจะแจกในกิจกรรมนะครับผม อ่ะ วันนี้ผมจะมาเติมเงินแบบสองอังเปานะครับ ง่ายมากๆนะครับผม ให้ดูนะ วิธีการขั้นตอนนะครับ ให้เราทำการกดไปที่ซองเปา แล้วก็ทำการสร้าง แล้วก็ใส่จำนวนคนที่ใส่ซอง แล้วก็ใส่เงินนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจะซื้อเป็นคีย์แบบว่า เอ่อ ถาวรนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม โอเคนะครับ ผมขอไปสร้างซองอั่งเปามาแป๊บหนึ่ง จากที่เราสร้างซองอั่งเปาเสร็จแล้วนะครับ สามารถกดเติมเงินได้เลยนะครับผม ซึ่งผมเติมเงินไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือมีเงินในนี้แล้วนะครับ ส่วนวิธีการต่อไปนะครับ ก็คือเราจะทำการซื้อสคริปต์ให้เรามาในหมวดหมู่นี้ แล้วก็เลือกที่จะซื้อสคริปต์ได้เลยครับผม หรือซื้อเป็นคีย์ถาวรนะครับ แล้วก็ทำการกดสั่งซื้อได้เลย แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ อ่ะ อ่านก่อน หากซื้อสินค้าไปแล้วไม่สามารถขอคืนเงินได้ หากนำคีย์ไปขายต่อ เพื่อเอากำไรทางเราจะลบคีย์ทิ้งทันทีเลยนะครับ กดซื้อสินค้าแล้วก็ทำการเข้าไปในประวัติการซื้อนะครับ กดเข้าไปดูข้อมูล สามารถคัดลอกนะครับผม ลอกได้เลยนะ คัดลอกที่เลือก แล้วก็ทำการไปที่ เอ่อ Discord ของเรานะครับ จากนั้นผมขอลบคีย์ตัวเองไว้หนึ่งนะ เอ่อ real ซี พี ยู เอา เอา ซี พี ยู real ดีกว่า โอเคนะครับ ให้เรามาที่หมวดหมู่ Treasure แล้วก็ทำการ redeem แล้วก็ใส่คีย์ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ แล้วก็ submit ไปเลยครับผม จากนั้นเราจะได้มา ห้า ปีนะครับ ซึ่ง ห้า ปีเนี่ยก็ เอ่อ ถ้าคุณคิดว่ามัน ถ้าคุณคิดว่าโปรมันยังอยู่เนี่ยนะ คุณก็แคปไว้เลยครับผม แคปไว้ไอ้เนี่ย ไอ้แคปอันนี้ไว้อะ แล้วก็มาเคลมในตอนที่คีย์หมดอายุแล้วนะ ซึ่งมัน ห้า ปีนะครับ ประมาณปี สองพัน เท่าไหร่วะ สองพันสามสิบ ใช่ไหม ไม่แน่ใจ แน่ใจนะครับผม โอเค ก็ให้เราทำการ Control Panel ครับผม แล้วก็กด Get Script ได้เลยนะ นะครับ จากนั้นทำการ Copy นะครับ ผมขอ Rejoin แป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ คัดลอกมาใส่เลยแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ซึ่งถ้าคนที่ซื้อสคริปต์แบบนี้ไปเนี่ย ถามว่ามีข้อดียังไง ดีมากนะครับ ก็คือสามารถใช้ใช้งาน config ได้ ซึ่ง config เนี่ย สงวนไว้ให้แค่ buyer เท่านั้น หรือคนที่ซื้อสคริปต์แบบ แบบที่ต้อง redeem แบบนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะ config ก็ตอนนี้นะครับ มีของ map fisch เป็นไก่ตันด้วยนะครับผม แล้วก็มีอนิเมะรีบอร์นนะครับ คือซื้อซื้อสคริปต์ซื้อคีย์มาเนี่ย ใช้ได้หลาย map เลยนะ เดี๋ยวผมให้ดู มี Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Vanguard แต่ Anime Vanguard นี่เป็นของ Exclusive Edition นะครับ แล้วก็ Anime Last Stand ก็เป็น Exclusive Edition ที่ใช้ได้นะ มี Blox Fruits แล้วก็มี Driving Empire Pet Go แล้วก็ Fisch นะครับ ซึ่งเอ่อค่อนข้างเยอะในอนาคตก็มีอีกมากมายนะครับผมก็รอดูกันได้เลยนะ โอเคนะครับ เราก็ทำการรันสคริปต์ได้เลยนะครับผม นี่แล้วก็ย้ำก่อนว่าถ้าคุณรันที่ที่ตัวรันไหนไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะจำ เอช ดับเบิลยู ไอ ดี ของตัวรันนั้นไว้นะครับผม ซึ่งถ้าหากคนที่ เอ่อยังไงอะ ถ้าหากคุณเนี่ยต้องการจะ reset เอช ดับเบิลยู ไอ ดี เนี่ยถามว่าทำได้ยังไง หรือว่าคุณที่คุณเปลี่ยนตัวรันจาก Delta ไปเป็นตัวรัน Codex แล้วมันขึ้นว่า please reset เอช ดับเบิลยู ไอ ดี เนี่ยถามว่าทำยังไง ให้เรามาทำการไว้ที่หน้า Control Panel แล้วก็กด reset ดับเบิลยู ตรงนี้ ซึ่ง cooldown ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม อ่า ซึ่ง เอช ดับเบิลยู ไอ ดี เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ตัวรันอย่างเดียวก็อาจจะมีการเปลี่ยนเครื่อง เช่นคุณจะเปลี่ยนจาก Windows เครื่องนี้ไปเป็นอีกคอมอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ใช้คีย์ตัวนี้อะไรแบบนี้นะครับผม หรือคุณอาจจะเอาไปหรือคุณอาจจะเอาไปให้เพื่อนใช้เพื่อนก็ใช้โปรเหมือนกัน แต่ว่าคนละเครื่องก็สามารถ reset ดับเบิลยู ไอ ดี แล้วก็เอาสคริปต์ไปให้เพื่อนรันได้เลยนะครับผม อ่าสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ นะครับผมก็เหมือนกับของฟรี แต่อันนี้เราไม่ต้อง get key ง่ายง่ายง่ายกว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวผมซื้อของให้ดูดีกว่าเว้ยนะครับนี่ auto buy รีเอ่อ enchant relic ไปอ่ะ auto buy อันนี้ผมซื้อเยอะละ auto buy พวกพวกปูเนี่ยผมก็แบบนี้เลยนะครับ โอ้ย จริงๆ ตอนนี้มันอัปเดตใหม่แล้วนะ คุณสามารถแบบเลือกราคาได้เลยนะเฮ้ยคุณสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าคุณต้องการซื้อกี่ชิ้น หรือเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ซึ่งมันจำกัดแค่ ห้าสิบ ชิ้น แต่ว่าถ้าคุณอยากจะ อยากจะให้มันโปรให้โปรมันซื้อให้ก็กดได้เหมือนกันนะไม่มีปัญหานะครับ teleport หาเมอร์ลินแป๊บนึง กด enchant ไปเลยแบบนี้ นะครับผม ตกปลาได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะครับ ตกให้ดูดีกว่า เมื่อกี้เรามาตกโซนนี้แล้วใช่ไหมไปตกโซนนู้นดีกว่า อ่า ตกได้เหมือนกันใช่ไหมตรงนี้ หรือว่ามันคนละน้ำวะทุกคน ผมไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองดูแบบ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ separation อ่ะถามว่า separation น่ะถามว่าทำทำมีไว้ทำไมจะทำให้ตัวคุณไม่ไหลเวลาตกปลานะครับ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะทุกคน เออ นะครับมาลองดูกันนะทุกคน ตกปลาได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ค่ายผมเนี่ยเคลมเลยว่าไวที่สุดนะครับ ไม่นับการ instant นะ instant คือยังไง เอ้ยไม่ใช่ ไม่นับการแบบว่าไม่เช็คเลยนะครับ อันนี้คือผมเช็คไงนะครับผม แล้วก็สามารถปรับ delay ให้มันต่ำกว่านี้ได้นะครับ หากคุณต้องการที่จะให้มันแบบว่าไวกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมไวกว่าเดิมมาก เมื่อกี้ก็คือช้า แต่ว่าอันนี้คือไวแล้วนะครับ แล้วก็มีเอ่อ auto bait auto treasure เนี่ย ถามว่าทำยังไงไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมทำให้ดู ถามว่า auto treasure เนี่ยทำทำยังไงกดเอ้ยไอ้เหี้ยกดผิดนะครับ อันนี้มันก็จะทำการซ่อม map ให้เรานะครับ แล้วก็ทำการ warp ไปเปิดกล่องให้เรา แต่ว่า แต่ว่าอะไร แต่ว่าผม teleport to position อยู่เมื่อกี้มันก็เลยเหมือนกับจะไม่ warp แต่มัน warp ไปแล้ว แต่ความจริงก็คือมัน teleport อยู่ตรงนี้เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะ unique อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเกตปลาให้ดูดีไหมเกตปลาให้ดูดีไหมเกตปลาตัวไหนเดียวไอตัวไอตัวนี้เหรอ เกตได้ไหมวะตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อผมเปิดอันนี้อยู่ ผมก็งงเว้ย เออ teleport ไปโซนผู้สูนะครับ อ่า เห็นไหม แล้วก็กดเลขหกรัวๆไปเลย อ่า เห็นไหมอยากอัปเกรดปลาตัวไหน อ่ะ ปลาเลขสี่แล้วกันนะ ผมอยากได้สักพันกิโลอะไรแบบเนี้ย กดไปให้มันพันกิโลไปเลยทุกคน อ่า ได้แล้ว แล้วก็กดปิด อย่าลืมกดปิดนะ ถ้าแบบว่าเราอยากได้ปลาตัวนี้แล้วนะครับ มันก็จะได้แบบนี้เลยเห็นไหมนะครับ แล้วก็นี่เป็น notify ถ้าหาก traveling merchant เนี่ยมันมาแบบนี้ เขาก็จะทำการแจ้งเตือนมาให้เรานะครับ เร็วๆเร็วๆนี้เว็บพุกจะใช้งานได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับ เออ นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำให้ไอ้เนี่ยมันแบบนี้แล้วก็สามารถปรับทีมได้นะครับ แล้วเร็วนี้มีทีมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ โอเค ไปแล้วทุกคน ส่วนนี้สวัสดีครับ เจอกันนะครับผมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน แค่จะมาสอน get key แล้วก็จะมาสอนวิธีการซื้อสคริปต์นะครับ แต่ว่าอยู่ดีมันเหมือนกับเป็นการโยงไปให้รีวิวสคริปต์ด้วยเลยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ผมไปแล้วทุกคน See you again next time. Let's go.